สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ ต้องชิมหมูหนาว ตลาดร้อยปีศาลเจ้าโรงทองอ่างทอง ขายเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น วันที่ 29 ธันวาคม 258 ที่บริเวณตลาดเก่าร้อยปีศาลเจ้าโรงทอง ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง มีอาหารอยู่เมนูหนึ่งที่แปลก คืออาหารที่ตักใส่ถุงแล้ว และที่ยังไม่ได้ใส่ถุง ต้องวางอยู่บนน้ำแข็ง และมีขายเฉพาะฤดูหนาว และมีจำหน่ายที่เดียวในจังหวัดอ่างทอง โดยพ่อค้าชาวไทยเชื้อสายจีนทำกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษรวม 100 ปี คู่กันมากับตลาดศาลเจ้าจนมาถึงปัจจุบัน จากการสอบถามเจ้าของร้านคือนายสุรชัย แป๊ะสื่อนะครับ สุพจน์นนทวัฒน์พิบูลอายุ 72 ปี ได้กล่าวว่าอาหารที่แปลกนี้ชื่อเมนูหมูหนาว มีขายเฉพาะหน้าหนาวของทุกปี เนื่องจากถ้าอากาศร้อนจะทำให้หมูหนาวอ่อนเหลว แล้วที่ต้องวางอยู่บนน้ำแข็ง เพราะต้องใช้ความเย็นเพื่อจะทำให้อาหารแข็งตัว เพราะหมูหนาวใช้วุ้นเป็นส่วนประกอบในการทำจึงต้องทำให้เย็น เพื่อคงสภาพไม่ให้วุ้นละลาย แปะสื่อได้เล่าให้ฟังอีกว่า การทำเมนูหมูหนาวนี้มีวิธีการทำโดยการนำเอาหนังหมูมาลอกเอาไขมันออก จากนั้นเอาขาหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปต้มรวมกัน ต้มจนนุ่มได้ที่แล้วใส่เครื่องปรุงรสลงไปจากนั้นก็นำผงวุ้นมาใส่ลงไป แล้วตักมาใส่ในภาชนะ แล้วตั้งไว้ให้เย็นก่อนที่จะนำไปแช่ในตู้เย็นจนแข็ง ได้ที่ก็ได้เมนูหมูหนาวแล้ว และหมูหนาวนี้สามารถนำไปประกอบอาหารอย่างอื่นได้เช่นนำไปยำหรือจิ้มซีอิ๊วขาวกินก็อร่อยนะครับสำหรับเมนูหมูหนาวนะครับ